ตรงชั้นหนึ่งมันจะเป็นที่โล่งกว้างๆผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตูหน้าทางเข้าบ้านหลังเล็กอันนั้นนะอ่าเป็นผู้ชายใส่ชุดเหมือนอเหมือนผ้าดิบอะครับอ่าเป็นผ้าดิบขาวๆผมสั้นๆผมแบบงอกทั้งหัวเลยนะสั้นๆแล้วก็เกางเกงแบบขาสามส่วนเหมือนคนจีนสมัยก่อนอไอเราก็เลยเออช่างมัน เตรียมปิดไฟนอนก็เลยเดินไปจะล็อกประตูลูกปิดประตูปิดต่อหน้าเลยแก๊กแก๊กแก๊ก <c oughs> แก๊ก <c oughs> แล้วก็อะไรขนาดนั้นวะด้วยความแบบเอ้ยเอาเปิดไปดูว่ใครแกลูกวะเปิดฟับไม่มีเป็นทางเดินโลง่ลงๆแถมข้างๆเป็นห้องพระด้วยนะ <c oughs> คุณเรื่องเยอะนะใช่ไหมใช่ครับผมเป็นคนเรื่องเยอะฮะมาต่อมาหลอนเอาเรื่องต่อไปเลยแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดนานหรือยังฮะอันนี้นานแล้วครับสมัยช่วงประมาณมสามอ้อ่าช่วงกําลังแบบโดดเรียนไปเล่นเกมอยู่เลยครับช่วงนั้นนี่เป็นอะไรที่แบบทําให้ผมเกือบเรียนไม่จบอ่ะขนาดนั้นเลยอ่ะโอ้โหจริงจังมากช่วงนั้นตี ตีกิวลทุกวันอ,อ่ะโอเคช่วงนั้นเดี๋ยวต้องเท้าเอ้ยต้องเล่าถึงเรื่องทรงของบ้านที่ผมอยู่สมัยนั้นนิดนึงเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับรูปแบบภายในบ้านนิดนึงอ่าบ้านผมมันจะเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วก็มีแยกบ้านเป็นสามหลังอยู่ข้างในอ่าคือยังไงนะแยกบ้านเป็นสามหลังอยู่ข้างในอ่าปลูกบ้านสามหลังหลังเล็กๆครับไว้<อ>ในพื้นที่เดียวกันอ๋ออ่าแล้วก็ล้อมรั้วใหญ่รอบข้างนอก โอเคบ้านสามหลังข้างในหลังแรกถ้าเรายืนอยู่หน้าหน้าทางเข้าบ้านหลังแรกทางซ้ายมือเป็นบ้านไม้ทรงไทยสมัยก่อนอ่าครับข้างล่างเป็นใต้ถุนแล้วก็ข้างบนเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวอ่าแบบนี้แล้วก็มีบันไดไม้เล็กๆขึ้นไปข้างบนทีนี้บ้านทางขวามือก่อปูนแล้วก็กระจกล้อมรอบ,อบเป็นแบบเหมือนอ่าบ้านใสๆโปร่ง,งอ่าเน้นเน้เนกระจกแล้วก็ข้างในสุดก็เป็นบ้านปูนสองชั้น <Ừ. S 2> อ่าแล้วก็หลังบ้านจะมีพื้นที่ว่างเป็นครัวแล้วก็ที่ตากผ้าอ่าสมัยม3ตอนนั้นผมอยู่ที่ตรงนั้นแล้วมีอยู่คืนหนึ่งผมก็นั่งเล่นเกมเนี่ยอยู่ข้างบนบ้านบ้านในอ่าบ้านสองชั้นข้างในก็กำลังเล่นแล็กอย่างเมามันโอ้สักพักเริ่มมีเสียงแปลกๆตรงหน้าต่างอ่าหน้าต่างของผมหน้าต่างข้างบนเนี่ยเป็นมุงลวดหมดเลย ผมได้ยินเสียงเหมือนแบบมีคนเอาเล็บมาขูดมุงกดแครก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 ก็ไม่ได้สนใจอะไรตอนแรกกูจะเล่นเกมอ่ะ <L an> อ่ากูไม่ได้โหตอนนั้นไม่ได้กลัวเลยนะด้วยความติดเกมอย่างสุดซึง้งคือขูดไปเถอะเอาให้เหนื่อยเอาเลยตามสบาย <L an> จะเล่นลเขาเหนื่อยไหมไม่รู้เหมือนกันอยากถามเขาเหมือนกันนะ <L an> ว่าเหนื่อยกับกูไหม <L an> สักพักหนึ่งดังอยู่ประมาณสิบห้านาทีได้ โคตรนานอก็เล่นจนกระทั่งแบบเล่นเกมเสร็จแล้วอ่ะจะปิดคอมเสียงมุงรวดหายไปทีนี้เป็นเสียงลูกบิดประตูแก๊ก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 กด้วยความห้าวด้วยความห้าวสมัยวัยรุ่นเราก็ตะโกนไปเลยมึงบิดเฮียอะไรเนี่ยจะนอนอืม ยังบิดต่อด้วยนะเฮียหน้าด้าชิบหายอ๋อโทษโทษโทษเราถึงถึงขั้นที่แบบด่าผีกลางรายการแล้วนะเขาก็บิดบิดลูกบิดประตูสักพักหนึ่งไอ้เราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกคงมันเป็นเสียงเพราะว่าบ้านที่นั่นอ่ะเก่ามากสามหลังนั้นอ่ะสร้างต้องผมจําปีที่สร้างไม่ได้แต่ว่าช่วงประมาณม .3 อ่ะบ้านนั้นอ่ะเกือบน่าจะเกือบเกือบสักเจหรือแปปีได้แล้วนานมาก ใช่ <Okay. S 1> คือใช่คร,ร,ร,รีโนเวทมาหลายครั้งมากไอเราก็เลยเออช่างมันเตรียมปิดไฟนอนก็เลยเดินไปจะล็อกประตูลูกปิดประตูปิดต่อหน้าเลยแก๊กแกกแกแก,แ,ก <c oughs> แล้วก็อะไรขนาดนั้นวะด้วยความแบบเอ้ยเอาเปิดไปดูด่ใครแกล้งกูวะเปิดฟ้าบไม่มีเป็น ทางเดินโล่งๆแถมข้างๆเป็นห้องพระด้วยนะข้างหน้าห้องเป็นแบบทางยาวหรือว่าอย่างไรอ๋อใช่ครับเป็นทางยาวแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นบันไดลงชั้นล่างอ่าครับเป็นมัาจะเป็นทางกว้างๆนี้ฝั่งนี้จะเป็นทางเดินยาวๆห้องพระอยู่ขวามือ,อมแล้วก็บันไดซ้ายมือเนี่ยเป็นบันไดไม้สักเก่าๆเลยลงไปชั้นหนึ่งได้ประมาณนั้นพอ,อเปิดประตูไปไม่เจออะไรโอเคไม่นอนก็นได้ ปิดประตูเปิดเกมเล่นต่อโอเคนี่คือไม่สนใจอะไรเลยไม่สอนตอนนี้ติดเกมหนักเลยพี่สุดยอดสุดยอดมากติดเกมอยู่เหนือความกลัวอยู่เหนือความกลัวใช่เพราะว่าผมเป็นผีผมก็เหนื่อยนะแบบอุตส่าห์แบบเก่าไม่แกงมุงลวดก็แล้วบิดลูกบิดต่อหน้าก็แล้วเอ้ยยังจะเล่นเกมอีกเหมือนลมเหมือนลมกูตั้งใจจะมาหลอกมึงอะมึงไม่สนใจกูเลยไม่สนอผมว่า เสียเซลนะเสียเซลเลยเลากเลยหลังจากนั้นก็พอเล่นเกมไปสักพักหนึ่งอ่ะเริ่มหิวน้ําแล้วสมัยนั้นอ่ะผมไม่มีตู้เย็นอยู่ชั้นสองเลยอ่ามันจะอยู่ชั้นล่างผมก็เลยเปิดประตูปุ๊บเดินลงบันไดทางซ้ายมือลงไปเข้าไปที่ครัวเปิดตู้เย็นเอาน้ําออกมาปิดปุ๊บกําลังจะเดินกลับขึ้นไปตรงชั้นหนึ่งมันจะเป็นที่โล่งกว้างๆผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงประตูหน้าทางเข้าบ้านหลังเล็กอันนั้นนะ <Ooh. S 1> เป็นผู้ชายใส่ชุดเหมือน <Ooh. S 1> เหมือนผ้าดิบอะครับอเป็นผ้าดิบขาว,ขาวผมสั้นๆผมแบบงอกทั้งหัวเลยนะสั้นๆแล้วก็กางเกงแบบขาสามส่วนเหมือนคนจีนสมัยก่อน <Ooh. S 1> แล้วก็ใครวะเข้ามาที่บ้านกูได้ไงด้วยความที่สมัยนั้น,นรับเ mm. าบ้านโจรเยอะเยอะมากบ้านผมที่โจรปีนเข้าอะ่ะ อย่างน้อยอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะมีครั้งหนึ่งแน่นอนหมดตัวครับนึกไม่ทันพี่นึกไม่ทันต้องเข้าไปเดือนเดือนละครั้งมึงจะเอาของเะจะได้รแต่ว่าเขาไม่แบบไม่ได้ไม่ได้มาขโมยของในบ้านเหมือนเหมือนตรงบ้านผมอ่ะมันเป็นทางที่สามารถวิ่งหลบตำรวจได้อ๋อ่าเขาก็จะปีนบ้านผมเนี่ยรั้วเนี่ยโหรอยเท้าเต็มเลยอ่าก็ก็เลยดูอีกทีหนึ่งใครวะแล้วก็แบบเหมือนขยี้ตาทีเนึ่ะเล่นเกมเยอะไปเพราะว่าหันไปดูทีขายไปแล้ว ก็เลยเดินกลับขึ้นไปบนห้องอขึ้นบันไดไปเปิดประตูห้องปิดปุ๊บทีนี้แหละของแรงมาแล้วมผมก็ไปนั่งตรงโตคอมที่เล่นเกม,มแล้วตรงโต๊คอมอ่ะครับมันจะมีหน้าต่างหน้าต่างจะอยู่แบบตรงหน้าโตคอมนี้เลยเป็นมุงลวดทีนี้มันไม่ส่งเสียงแล้วไม่ขูดไม่อะไรทั้งนั้น โผล่หัวขึ้นมาตรงมันเป็นโผล่หัวขึ้นมาแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่าผีไม่เจะเห็นเป็นหน้าแบบไหนอะหน้าเดียวกับที่ผมเห็นชานล่าพี่โอ้โหโผล่ขึ้นมาเลยผมก็ตอนนั้นก็กลัวนะแต่แบบทียกูเล่นเกมอยู่ะก็ยังติดเกมอยู่ใช่ก็แบบเอาอะไรมึงกูเล่นกับเพื่อนกูอยู่กูรีบอย่าพึ่งเล่นก่อนเล่นเสร็จปุ๊บสักพักพอจะนอนจริงเนี่ยเริ่มกลัวแล้ว เชื่ถ้ากูปิดไฟนี่แม่งจะเดินเข้ามาในห้องกูป่ะวะก็เลยแบบเอาผ้าครับมันเป็นผ้าแพรผืนใหญ่ๆคุมซับแล้วก็นอนสักพักก็เริ่มนึกถึงคำที่เพื่อนชอบแซวเฮ้ยอย่านอนคุมโปงนะเดี๋ยวแม่งอยู่ข้างบนวเปาดเอกไ่าโอเคไม่มีก็เลยลุกขึ้นไหนดูที่แม่งยังอยู่ป่ะหันไปฮะ อยู่ตรงนัานอยู่เดิมเลยจริงหล่อนจริงแบบผมแม่งคงเอาคืนกูอะที่แบบเล่นเกมไม่สนใจมึงอะเดี๋ยวกูขออยู่นานๆหน่อยแล้วกันอย่งเช่นนี่หล่อนจริงนี้หลอนจริงคือแบบพอพอแบบพ้นช่วงวัยรุ่นมาแล้วเราแบบความห้ามมันมันก็ลดลงไปแล้วก็มันนึกถึงช่วงนั้นว่าแบบที่กูนั่งเล่นเกมไปได้ยังไงอยู่ว่ตอนนั้นโคตรน่ากลัวเลยเท่าจริงๆซึ่งปัจจุบันทุกวันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่า วิญญาณดวงเนี้ยมาจากไหนเพราะว่าที่บ้านผมอะทั้งพ่อทั้งนา้าทั้งอาสะสมของเก่ากันทุกคนแล้วก็บ้านก็เก่ามากคนเสียชีวิตในบ้านก็เยอะอแล้วก็สารพระภูมิก็หักด้วยอ่าหลายอย่างตุ๊กตานังลงนางลำเต็มบ้านเลยพี่ตอนนั้นก็เลยแบบโอ้อะไรวะเน,นี่ยไม่รู้สักทีว่ามาจากไหน,นหอูหลอนนะ หรืออันนี้อันนี้หล่อนจริงคล้ายๆเรื่องที่คุณเคยเล่าเรื่องที่ไปตอนบวชเป็นเมเนหรืออะไรไม่ได้บวชที่ไปอยู่เทวัดอยู่ในวัดอ่ะแล้วแบบโชว์หัวมาอารมณ์ประมาณนี้เลยนะแต่อันนี้เขาเห็นเป็นหน้าเป็นหน้าแบบเป็นหน้าเลยเป็นหน้าคนแบบชายแก่ย่นๆเลยปกติเหมือนคนทั่วไปแล้วเขาจ้องหน้าไหมไม่เขามองเขาแค่แค่มองเข้ามาในห้องเขาอาจจะเป็นโจรก็ได้แะพี่เป็นโจรหรือเปล่าเออหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าเห็นเห็นหน้าชัดเลยอรอ ไม่ถึงกระชัดมากพี่เห็นแบบข้างๆเห็นอย่างเงี้ยพี่เป็นเป็นแบบเป็นรอยเหี่ยวอ๋อเป็นสีคนปกติเลยพี่งั้นมามันนั่นหมายความว่ามันก็จัดรายละเอียดหน้าได้พอสมควรประมาณหนึ่งหรือเปล่าใช่เพราะว่าเขาก็อยู่กับผมหน้าเหมือนกันนะวันนั้นไม่ชวนเขามาเล่นแล็กด้วยพี่โอ้ก็อยากอยู่นะแต่ว่าไม่มีตังเติมเกมให้เขาโอ้แต่แต่โหโหนหน้ามานานเราแบบคุมโปงไปก็แล้วแล้วเปิดมาก็ยังเจออยู่นี่ก็ แล้วตื้อไอตอนที่เล่นเกมแล้วที่มันโผล่ตรงหน้าต่าอ่ะครับจนถึงเราปิดเกมอ่ะมันนานแค่ไหนอ่ะมันประมาณครึ่งชั่วโมงพี่ซึ่งมันก<อ>็ยังรอยอยู่ตรงนั้นก<อ>็ยังอยู่ตรงนั้นพี่แล้วเราทำไงเราก็เล่นไปนะห <c oughs> ันเราก็เล่นขอเราไปผมก็เล่นเล่นแล้วก็ถึงก็อื้อโอเค,อ,เคอ่ะเล่นต่ออ่ะนี่มึงไม่มีความเกรงกลัวอะไรเลยเาสมัยนั้นห้าวพี่จำไหมว่าเกมอยู่เหนือสิ่งใดอ่าเห็นสายตาเขาไหมอ่า เขาตาเขาจะเหมือนไม่ได้มองมาที่ผมอะพี่เหมือนจ้องเข้าไปอะไรสักอย่างในห้องผมอะเออในห้องพี่มีอะไรเ <29. S 2> ออในห้องมีอะไรนี่ยากจะรู้อ๋อในห้องมีมันเป็นรูปปั้นดินครับเก่าๆผมไม่แน่ใจว่าพ่อคุณพ่อได้มาจากไหนแต่เขาบอกว่ารูปปั้นเนี้ยร้อยกว่าปีแหละอ๋ะอแบบมีประมาณอยู่หกหกตัวได้เป็นรูปปั้นสไตล์ไหนครเป็นรูปปั้นคนครึ่งตัวไงพี่ ตัวเองก็เหน้าวใช่ซึ่งแสดงว่าแสดงว่าเขาก็จ้องไปที่ในบ้านเขาไม่ได้เขาไม่ได้มองเราตรงๆบ้านใช่ครับเหมือนกับมีความรู้สึกว่าเหมือนกับอยากเข้ามาอ่าอยากเป็นสมาชิกในบ้านหรือเปล่าประมาณนั้นพี่แบบเหมือนอยากเห็นอะไรสักอย่างในห้องเราอะไรอย่างี้พี่แต่ก็ไม่ได้รบกวนเราถึงแบบขนาดที่ว่าจ้องเราหรือว่าอะไรยังไงใช่ครับไม่ได้ไม่ได้รบกวนอะไรขนาดนั้นห่างกันกี่เมตรครับเออ ประมาณหนึ่งสองเจ็ดห้าเมตรครับผมขอโทษดิช่วงนี้คุณคณนะคำถามแบบนี้คุค้น <laughs> ุ <laughs> โอ้โห,หน่ากูนะถือว่าหน้ากวสอนว่าไงครับเรื่องนี้นเขาตอ,ตอนเล่นเกมอยู่เนี่ยในห้องเปิดไฟปะเออตอนเล่นเกมในห้องเปิดไฟดแล้วเปิดพี่เขาเวลาเปิดไฟในห้องอ่ะเท่ากับว่าถ้าอะไรมันโผล่มาตรงตรงไอ้บุ้งรวดอะแสงไฟมันจะถึงใช่ไหมใช่ครับแล้วมันก็จะเห็นเป็นเป็นโครงหน้า ใช่ครับใช่ใช่แล้วสีหน้าเขาเป็นไงสีหน้าแววตาเนี่ยเที่จ้องตรงไปแล้วสีหน้าเขาเป็นแบนิ่งนิ่งอย่างนี้ป่ะถ้าถ้าจะอธิบายเป็นคําพูดเหมือนเหมือนไม่มีแววตาพี่เหมือนแบบเปล่าๆแต่ก็มีลูกตาปกตินะพี่สีหน้าก็เฉยๆเฉยๆเลยครับอย่างนี้เหรอใช่ครับเพราะว่าอะไรรู้มาที่ถามคือว่าอันนี้คือเห็นแบบจัดจัจจจจใช่คำว่าจัดจัจจเราในระยะในระยะแบบแค่ประชันชิดนิดเดียวเรื่องมือก็ถึงแล้วว่า ที่อาร์เนี่ยฟิล์เขาเ่าว่าห่างแค่เพียงเอื้อมมือใช่ครับอ่าแล้วพอพอเราพอเราไปนอนเราก็ปิดไฟปิดไฟครับก็มืดในห้องก็มืดแล้วใช่ครับแต่ว่ามันยังมีไฟตรงถนนอยู่ก็สงสองเข้ามาใช่ครับก็เลยยังเห็นว่ายังมีเงายังมีอยู่สุดท้าย่ยเราเราหลับไปหรือว่าไงก็เหมือนตางคนต่าง้องกันก็ผมก็อยากทําอะไรผมก็ปล่อยเลยพี่แล้วผมก็เปิดทีวีดูไปเหมือนใช้ชีวิตปกติ อ่าใช่เพราะว่าถ้ากลัวเดี๋ยวมันจะกลัวพี่แล้วรู้สึกตัวทีที่แบบว่าเขาหายไปคือตอนไหนคือผมตอนนั้นคือผมไม่แน่ใจว่าผมหลับไปตอนกี่โมงอแล้วก็ตื่นเช้ามาประมาณ9ก้าโมงเช้าก็คือไม่เห็นแล้วแล้วหลังจากวันนั้นยังเห็นอยู่ไหมไม่เห็นแล้วพี่เห็นครั้งเดียวเลยนึกว่าแบาบตื่นมาเก้าโมงเช้าแล้วของมายังอยู่ตรงนั้นโอ้โผมเลียดพ้าเลยนะวันนั้นอะใค่อย่ายงนั้นกูว่าเป็นหุนอะไรสักอย่างมาตั้งแล้วล่ะแล้วพี่จะถามว่า บ้านที่เราอยู่หลังเนี้ยครับเป็นบ้านของครอบครัวเรามาตั้งแต่ต้นเ,เลยใช่ไหมใช่ครับตั้งแต่คือที่บ้านผมมันเป็นคนจีนอพยพว่ะพี่แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ฉะนั้นญาติาเราหรือบรรพบุรุษของเราเนี่ยที่อยู่ที่นั่นที่เสียชีวิตที่บ้านไปก็คือญาติญาติเราแต่ไอ้คนที่ามาหน้ามาไขใช่ไหมใช่ครับเพราะว่ารู้สึกไม่คุ้นหน้าเลยครับไม่รู้ว่าเป็นใครหน้าคล้ายใครครับเออ แลพิษอะไรสติปต็อปเลยน่าจะมาดูเฮ้ยเดี๋ยวพี่ <laughs> <laughs> ไม่คุนครับแล,แล้วแล้วคำถามหนึ่งที่ก็ไม่รู้ว่าคงจะตอบไม่ได้อ่ะก็คือว่าแล้วทำไมจังหวะที่เราลงมาหยิบน้ำนี่กเย็นแล้วเขาไปยืนอยู่อีกบ้านหนึ่งอะเออใช่อันนั้นผมก็สงสัยเหมือนกันพี่เพราะว่าเข้ามาได้ยังไง <laughs> เขาไปโผล่ได้ยังไงนั่นดิพี่เพราะว่าปกติอะ สมมติว่าครอบครัวคนจีนนะพี่เขาก็จะแบบมีเก็บลูกมันพุ่พูุดเอาไว้หมดเลยซึ่งไม่ตรงกับหน้าใครเลยพี่ใช่ครับใครหน้าหน้าเขาเป็นทรงไหนครับพ่หน้าอย่างนี้ทรงีอย่างนี้ตับตอบนอเหี่ยวเยอะๆอ่าว่าผมูมไม่ถูกเหมือนกันว่าหน้าเหมือนใครแก่ใช่ไหมแก่เป็นคนแก่ใช่ผมขาวนั้าหัวเลยพี่ผมขาวด้วยใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวไม่คนดีคอนเซอร์